สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเจ้าคุณพิพิธห่วงสองพศเผยกลัวทั้งสองจะไม่มีอนาคตในวงการคณะสงฆ์แนะควรใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาพระพุทธวจนะเป็นแกนหลัก เมื่อวันที่ห้ากันยายนพระเทพปฏิภาณวาทีหรือเจ้าคุณพิพิธวัดสุทัศนเทวรารามให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงกรณีพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กมีผู้รับชมพร้อมกันสูงถึงกว่า สองแสน คนว่าวิธีการดังกล่าวเป็นการดำเนินการแนวใหม่เปลี่ยนภาพลักษณ์การแสดงธรรมแต่ย่อมมีทั้งคนชอบและไม่ชอบที่แน่ๆพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มส่วนตัวจึงห่วงใยอนาคตในวงการคณะสงฆ์ของพระสงฆ์ทั้งสองรูปเนื่องจากมีความรู้ดีทั้งคู่พรรษาเกินสิบต่อไปต้องเติบโตถ้าให้แนะนำควรปรับโดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาและพระพุทธวจนะเป็นแกนหลักส่วนมุกตลกหรือแก๊กเป็นหนึ่งในสี่ของหลักการเทศอยู่แล้วหลักการเทศของพระสงฆ์หลักการคือ หนึ่ง ให้เกิดปัญญา สอง ให้กล้าปฏิบัติ สาม ให้กำจัดความชั่ว สี่ ให้กลัวเสียงหัวเราะซึ่งเป็นประเด็นท้ายอย่างไรก็ตามหัวข้อที่พูดคุยถ้าเน้นหัวข้อธรรมะเป็นแกนหลักมีพระพุทธพจน์มีปุจฉาวิสัชนาซึ่งมีได้หลายอารมณ์พระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองเป็นน้องอาตมารักและห่วงใยถือเป็นพระเถระพรรษามากกว่าสิบอยากรักษาทั้งสองรูปไว้เพราะเป็นพระที่มีความรู้ดีจบปริญญาอาตมาเองไม่มีปริญญาสักใบไม่ตำหนิแต่ถ้าปรับเปลี่ยนให้เข้ากระบวนการสี่อย่างของการแสดงธรรมมาตรฐานตลกนิดๆสาระเยอะกว่าเข้าประเด็นจะได้ไม่มีใครมาว่าได้ในประเด็นที่ไม่ถูกสมณะสารูปเพราะทั้งสองจะต้องเป็นพระผู้ใหญ่ในอนาคตพระผู้ใหญ่หลายรูปมาเปรยกับอาตมาพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเลยไปลองถามถามดูก็ได้อาตมาเป็นห่วงว่าทั้งสองจะไม่มีอนาคตในวงการคณะสงฆ์ขนาดการเมืองนิดๆหน่อยๆที่อาตมาพูดยังร้อนระอุอาตมาเคยโดนตำหนิมาก่อนแล้วผ่านมาหมดแล้วเจ้าคุณพิพิธกล่าวเจ้าคุณพิพิธกล่าวต่อว่าปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปพระมีโซเชียลเป็นสื่อของตัวเองไม่ถูกควบคุมผลิตเองถ้าออกโทรทัศน์อย่างในอดีตจะมีการตรวจสอบก่อนอะไรที่หนักไปแรงไปเกี่ยวกับการบ้านการเมืองจะถูกตัดออกบางครั้งยกทิ้งทั้งชั่วโมงตลกไปก็ถูกขอตัดส่วนตัวไม่ติดใจอะไรถือว่าได้เรียนรู้คนที่ไม่ชอบอย่าคิดว่าเขาเป็นศัตรูพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่เห็นโทษในตัวเราขอให้มองเป็นการชี้ขุมทรัพย์เจ้าคุณพิพิธกล่าวว่าก่อนหน้านี้พระมหาไพรวัลย์เคยมีงานเขียนที่เข้มข้นดุดันซึ่งก็อันตรายต่อท่านอีกแบบหนึ่งเมื่อมาใช้โซเชียลแบบนี้อาจลบภาพเก่าไป แต่อย่างนี้อาจอันตรายกว่าพระนักเทศในไทยมีเยอะมีพระเทศมหาชาติออกสื่อตัวเองทาง YouTube เอาปี่พาทย์ไปบรรเลงพร้อมกับลิเกตลกโปกฮาสมัยก่อนอาตมาเองก็เคยบ้างนิดๆหน่อยๆเคยทำมาหมดแล้วแต่ไม่ตลกขนาดนี้ต่อมาเมื่อครั้งไปออกรายการโต้วาทีตลกโปกฮาสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัชนะสงครามท่านมาขอร้องอย่าไปออกรายการแบบนี้หยุดเถอะพระผู้ใหญ่ท่านแนะนำว่าจะเป็นการหยุดความเจริญของตัวเองคณะสงฆ์ก็จะไม่ได้ใช้ความรู้ของเราสิ่งที่พยายามสื่อสารทางธรรมจะเสียสาระอาตมาจึงเลิกถ้าตลกนิดๆหน่อยๆให้โยมพอหาพอหัวเราะได้อย่างนี้ไม่เป็นไรอาตมารักน้องทั้งสองรูปวันหนึ่งเขาต้องเติบโตเป็นพระผู้ใหญ่ในอนาคตวงการคณะสงฆ์ต้องมีนักเทศน์ที่มีความรู้เจ้าคุณพิพิธกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ